โอเคครับผมกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง1 Racing V2 นะผมซึ่งวันนี้ ผมออกคลิปเองเลยเป็นการปกติอะรีวิวรถอะจะไม่ค่อยออกยกเว้น จำเป็นจริงๆนะคือวันนี้จำเป็นแต่ผมออกคนเดียวเลย นะผมก็เดี๋ยวไปขึ้น intro ก่อนนะผมไป โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพามาให้ดู รถ วันนี้นะผมที่เราจะพามารีวิวเนี่ยเป็นรถของคนดังนะผมเป็นของคนดังคนหนึ่งในสุราษฎร์นะผมเป็นรุ่นน้องผมเองก็เดี๋ยววันนี้เราพามาดูให้ดูรถเลยครับตากล้อง เดี๋ยวมาดูรถกันเลยนะผมรถที่ผมจะมารีวิววันนี้นะผมตากล้องครับแพนรอบๆเลยครับผม เอาแพนรอบๆเลยครับเป็นไง อันนี้เป็นรุ่น PCX 160นะครับผมเดี๋ยวตากล้องดูรอบๆก่อน โอเคไหม แล้วก็มาอยู่ที่เดิมก็มาอยู่ที่เดิม เดี๋ยววันนี้นะผมจะมารีวิวคันนี้ให้ดูคือคันนี้เป็นรถของใครครับตากล้อง มาดูครับมาดูสติกเกอร์หน้ารถเนี่ยคือเจ้าของ เนี่ยเห็นไหมตากล้องเห็นไหม น้องนุ่นบอแบนะอันนี้อะไรก๊อกเซอร์วิสนะทุกคนนะ เป็นรถของน้องนุ่นบอแบนะผมเป็นรถของ น้องนุ่นสุราษฎร์ที่เรียนอยู่เทพมิตรคนดังๆอ่ะก็เดี๋ยวผมขึ้น TikTok เขาไว้ที่หน้าจอก็คนติดตามก็หลักแสนอ่ะดังไม่ดังอ่ะแต่ว่าเป็นเซเลบอ่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราพามาดูรถเขาเลยว่าคือผมอ่ะเห็นเขาลง story ว่ามีเด็กมาขอดูรถรีวิวรถใช่ไหมว่ารถแบบทรงอะไรบ้างอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้ผมมาบอกเลยเพราะว่าผม ได้ข้อมูลมาจากนุ่นแล้วเรียบร้อยแต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมขอพูดก่อนนะว่าตอนนี้เรามาอยู่กันที่ โรงไฟฟ้าขนอมนะเราต้องขอโทษเจ้าของรถก่อนนะที่เราเอารถเข้ามารีวิว สักไกลเลยก็ ขอโทษคลิปนี้ด้วยแต่เดี๋ยวจะทำให้ดีที่สุดโอเคนะโอเคครับตากล้องมาดูโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดบนนี่ดูเดิมหมด ปั๊มเดิมไอ้เหี้ยเดิมหมดอะตรงเนี้ย เดิมหมดนะคนไหนที่ไม่รู้เดิมหมด เปลี่ยนแค่แฮนด์เป็นแฮนด์มงกุฎทรงน่าจะเป็นทรงกลางเพราะว่ามันเลี้ยว เพราะว่าถ้าทรงเดิมเนี่ยมันจะสูงขึ้นมานิดนึงอันนี้น่าจะเป็นทรงกลางนะ แล้วก็ต่อมาเป็น อะไรวะแม่งของแต่งไม่มีเลยต่อมาเป็นชิวเดิมนะครับผมทุกคนไฟเดิมไฟลุงไม่มีนะไฟลุงไม่มีด้วย แล้วก็มาดูที่ล้อหน้าครับตากล้องล้อหน้าก็เป็นปั๊มเดิมจานเดิมนะแต่ว่ามันโหลดหน้า กี่นิ้ววะตากล้อง ผมว่าน่าจะเกือบสุดอะบางโคนติดไหมดูบางโคนนะ ดูบางโคนนะนี่ผมยุบไปดูนะเนี่ยเห็นไหม แทบจะไม่ลงเลยนะทุกคน น่าจะโหลดมาอยู่ที่ 2.5 นะทุกคนนี่เห็นไหมแต่ดูเซ็ตช่วงหน้าประมาณนี้ ไม่รู้ร้านไหนนะคุณผมไม่พูดเดี๋ยวหาเดี๋ยวแม่งโดนแฟนโจมตีร้านนะ แล้วก็ต่อมาบอกครับบอก อะไรวะเนี่ยโอเลสซิ่งสุราษฎร์นะทุกคนนี่ โอไหมแล้วก็มันคือโอไหม
ใช่ใช่
โอเลสซิ่งสุราษฎร์นะทุกคนอันนี้เป็นเบาะเดี๋ยวให้ดูไส้ในว่าเป็นยังไงโป๊ะโปงมวยเข้าหน่อยเผื่อเขาสปอนเซอร์เวฟเราบ้าง นี่ไส้ในเป็นแบบนี้ นี่โครงเขาเรียกว่าโครงอะไรโครงเบาะ มันจะเป็นเหมือนแท้นะเพราะว่าแท้มันจะมีที่ปิดที่ติดไอเอกสารด้วย มันมีนะทุกคนนี่ เหมือนโครงแท้เลยอันนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะ ก็ถามเจ้าของว่าผมไม่ได้ถามราคามา แล้วก็มันมีติดตรงนี้ด้วยตากล้องดูเนี่ยอะไรวะเนี่ย พัฒนาการช่างนะทุกคนนี่เป็นริบบิ้นโอเคแล้วต่อมาเป็นโช้คแล้วก็มาดูโช้คอะ อันนี้เป็นโช้คอะไรครับตากล้องนี่ปรับได้ด้วยนะ โชบิแน่นอนเนี่ยนี่ปรับได้เห็นไหมเดี๋ยวปรับปุ๊บแล้วเป็นไง ปรับปุ๊บเหมือนเดิมนะฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ เหมือนกันนะ ปรับปุ๊บ เหมือนเดิมโอเคก็เดี๋ยวผมยุบไปดูแล้วก็เดี๋ยวผมยุบโช้คหลังให้ดู ได้อยู่ไหมถือว่าได้นะ เดี๋ยวดู โช้คหลังก็อยู่ประมาณนี้ถือว่าได้อยู่ ถือว่ายังซับอยู่ น่าจะอยู่พันของ PC ไม่เกินพันน่าจะอยู่500-600 700-800ประมาณนี้แล้วก็ท่อนะ ท่อเดิมก็ฝากบอกนุ่นด้วยว่าอย่าลืมใส่ท่อผ่าหมกอู่มหาชัย ไอ้เหี้ยกูก็โปรโมทเขาเต็มที่เลย โอเคนะของแต่งอีกอันหนึ่งผมลืมก็คือกรอบป้ายทะเบียนนี่เป็น Kevlar แต่มันไม่เฟี้ยวสมัยนี้เขาไม่ค่อยใส่กันเขาใส่ไอ้ เลนนะเขาใส่กรอบเลน แล้วก็เดี๋ยวมาดูหน้าไมค์ว่ากี่โลแล้ว วันนี้เราขับมาถึงขนอมกี่โลก็หลายโลอยู่ ตอนนี้อยู่ที่เห็นไหมนะกล้อง 4,241 โอเค ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ วันนี้มาแจกทรงรถนุ่นให้แล้วอ้อโช้คหลังมันน่าจะสูงปกติอะ PCX อะโช้คหลังมันจะต้องลดนิดนึงใช่ไหม มันเพราะว่าโช้คแต่งมันไม่ค่อยมีเท่าเดิมน่าจะเป็น300 200กว่านี่แหละเดี๋ยวผมขึ้นได้ที่หน้าจอผมก็ไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวผมไปถามนุ่นดูอีกทีนึง โอเคครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมมีไม่เยอะเพราะว่ามันรถค่อนข้างที่จะเป็นรถเดิมๆที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะ แล้วก็มาตอบคำถามนี้ให้เลย นะครับผมก็เดี๋ยวฝาก Facebook ของ นุ่นบอแบไว้ที่หน้าจอนะผมฝั่งนี้ แล้วก็ TikTok เขาฝั่งนี้ IG แจกไหม IG ไม่ต้องนะ IG มัน เดี๋ยวเข้าเฟซก็เจอ IG นะ ครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง1 Racing V2 ด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม